ตาให้เอามาอีก
สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทางช่องสาทิตอีกคือเก่า
จ้ะ
ห่อข้าวมากินหน้างานพี่น้อง แม่บ้านมาส่งห่อข้าว เทปูนมื้อนี้ มื้อนี้คนงานเหลือคนเดียวกับตาหนวด โตโตโตเลย มีต้มไก่พี่น้อง เมนูเท เท ยกโจ้ นี่ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่บ้าน
เทหมดเลยเนี่ย
เออ เทหมดเลย จวดจวดพี่น้อง นี่ เป็นไง บ่ได้มีขากล้องพี่น้องมื้อนี้ บื้อวาบบื้อวาบจักหน่อย นี่ ต้มไก่ใส่บักขาม ใส่บักขามหน่อยเลยพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย บักขาม อันนี้อิหยัง ตำบักม่วง โอ้ย อันนี้แจ่วพี่น้อง แจ่วพริก นี่ เออ คักคักคัก คนกินมีแค่ตาหนวดพี่น้อง แม่บ้านมาส่งห่อข้าว น้องเปมาเด้อ มาเด้อครับ เร็วๆ ลูก โอ้ย ไปสนใจปูนผุนบาด เอาแซ่บๆ เลย
ปูนสิกัดตีนลูกเด้
ต้มไก่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันนะ ตาหนวด เป็นไงแซ่บบ่
ครับ
โอ้ มากแฮงแต่ว่าต้มไก่พี่น้องนี่ ตีนไก่ โอ้ย กินแบบบ้านๆ นี่นะพี่น้อง กิน ห่อข้าวมากินหน้างานเลย นี่ ประมาณนี้เลย บ่ต้องหยังมากมาย มีแมงวันเนี่ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง อ่ะ กินให้พี่น้องเบิ่ง ขออนุญาตกลับกล้องครับ
มันถึงแล้ว
เออ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทางช่องสาทิตคือเก่าพี่น้อง ต้มไก่มื้อนี้ นี่ โอ้ย ตัวนี้ยังไว้ตับมันบ่นี่
เลือด
โอ้ เอาก่อนนี่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน เบิ่งซดน้ำมันก่อน โอ้ คักคัก เฮ็ดกินง่ายๆ พี่น้อง ไก่บ้าน ไก่บ้าน ต้มเอง เฮ็ดเอง ต้มเองพี่น้อง ดูแจ่วจริง มาเด้อพี่น้อง กินต้มไก่นำกัน สองคนมื้อนี้ครับ ตลอด สบายมื้อไหนอย่างเลย ช่างติดธุระเบิดพี่น้อง ช่างหนึ่งก็มีอุบัติเหตุ เหลือสองคน เฮ็ดคือเก่า ซดน้ำฮ้อน มึงตับมัน ตับเน้นๆ เลยเนี่ย ต้มไก่ใส่บักขามน้อย มันก็สุดยอดเท่านี้พี่น้อง อร่อยไหมวะ บ่ได้ใส่ใบแอนเนาะ หาใบสมุนไพรไปใส่ ตาหวาน โอ้ จำนี่ก็ซดน้ำบ่จะว่างตอนคือกันนะพี่น้อง สมไปด้วย ซดส้มม่วงๆ ให้พี่น้องเบิ่ง
เอ้ย ตัวอะไรวะนั่นน่ะ ตัวอะไรวิ่งเลยจังวะ
โอ้ ส้มแฮงมันเนี่ย จำนวนมากเป็นหยังเลยอะ เอาไปทำเนาะพี่น้อง ตากล้องสิได้กินข้าว ซดน้ำลองไป ซดน้ำเยอะแฮงพี่น้อง ส้มเด้ ส้มไปด้วย
เขียดตะขาบอยู่ตรงเนี้ย
ซดลองคอดีขนาด สดชื่น มีแฮงใส่ลงไป เอ้า เอาไว้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง ฝากพี่น้องไว้ประมาณนี้ มักก็กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง คือเก่าที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่คือเก่าพี่น้อง สวัสดีครับ เอานวลนวล เอา บ๊ายบาย บ๊ายบาย เอาน้องพิม น้องพิม บ๊ายบายนี่ครับผมก่อน โอ้ย เจ้าของสองคนครับผมก่อนลูก สวัสดีครับ นี่
ขึ้น เบิ่ง เขียดตะขาบมาอยู่ตรงนั้น